โรงเรียนวิทยานุกูลนารี เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ภายใต้การบริหารงานของนายพัชรินทร์ผู้ชัย ผู้อำนวยการสถานศึกษา และรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้แก่ นางประกายดาวหาดยาว นางสาวชุลียุงทอง พลตำรวจสุริยันจันเกิน และนายไพฑูรย์เรืองนาม มีนักเรียน 2,631 คน ข้าราชการครู 129 คน และบุคลากรอื่น 64 คน รวม 189 คน โรงเรียนวิทยานุกูลนารี มีการจัดการเรียนการสอน โดยแบ่งเป็นโครงการห้องเรียนพิเศษและห้องเรียนปกติดังนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ ห้องเรียนพิเศษ สสวท ห้องเรียนพิเศษ เน้นวิทย์ คณิต ห้องเรียนพิเศษ MEP ห้องเรียนพิเศษ IEP ห้องเรียนพิเศษ ICP ห้องเรียนพิเศษ IJP และห้องเรียนปกติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้แก่ ห้องเรียนพิเศษ สสวท ห้องเรียนพิเศษ เน้นวิทย์ คณิต ห้องเรียนพิเศษ เน้นวิทย์ คณิต อังกฤษ ห้องเรียนปกติ วิทย์ คณิต ห้องเรียนพิเศษ ศิลป์ อังกฤษ จีน ห้องเรียนพิเศษ ศิลป์ อังกฤษ ญี่ปุ่น และห้องเรียนปกติ ไทย สังคม โรงเรียนวิทยานุกูลนารี ได้จัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ดังนี้ จัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ จัดการเรียนการสอนแบบออนแฮนด์ จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์กรณีเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ โรงเรียนวิทยานุกูลนารี ได้กำหนดแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ดังนี้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ จัดการเรียนรู้ที่เน้นการเรียนรู้ด้วยตนเอง ตามแนวทาง Active Learning จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Small Bubble Activity ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนได้มีโอกาสปฏิบัติกิจกรรมตามความสนใจ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับระดับความสามารถในการเรียนรู้ของผู้เรียน เลือกใช้สื่อการเรียนรู้ที่มีอยู่รอบตัวผู้เรียน หรือสื่อของจริงที่อยู่รอบๆบ้าน ใช้สื่อออนไลน์อย่างเหมาะสม มีการจัดนิเทศการเรียนการสอน จัดทำแนวปฏิบัติการจัดการเรียนการสอน และการวัดประเมินผลของโรงเรียนวิทยานุกูลนารีอย่างยืดหยุ่น